สวัสดีครับพี่น้องผู้ชมวันนี้เช้านี้ <coughs> พี่ดาร์ลิ๊ง ได้ ปาท่องโก๋ <coughs> กินกับกาแฟเช้าๆ อันนี้กระทกรก ขอบคุณ ปาท่องโก๋ไข่เค็มจากร้านติดดาว อย่าง ดียิ่งนะครับ ท่านแบ่งปัน ปาท่องโก๋มาฝากก็ต้องขอบคุณไปยังเจ๊ที่ร้าน อย่างสุดซึ้งขอให้ขายของกิจการรุ่งเรืองตลอดไปมีลูกค้าเยอะๆ แล้วก็ขายของดีเป็นที่นิยมและเป็นที่รักของบรรดาลูกค้าตลอดตลอดไปเนอะเช้านี้วัน อังคารเนาะ ก็ว่าจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ดูก่อนดูเหตุการณ์ดูความเหมาะสมก่อนเนาะ ถ้ายังไงจะไปดูงานเกษตรเอองาน ที่เขาเปิดที่รัชมงรัชมารัชมงคล <laughs> พูดผิดพูดถูกพี่น้อง ตื่นกินกาแฟกับปาท่องโก๋อร่อยมาก อืม อร่อย อันนี้ <coughs> กระทกรกนะครับกระทกรกที่ปลูกเอง ปลูกรอบบ้านเลยตรงนั้นก็มีหลังบ้านมีสองสามเครือสองสามต้น ได้กินแล้วก็รักษาสุขภาพ ลดการลดไขมันในเส้นเลือดในบางส่วนนะพี่น้องดูสิ ลูกเป่งสวยงามมากแล้วก็หวานรสจะหวานนะครับสี เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ บางบางพันธุ์ก็จะเป็นสีม่วง แต่ก็รวมๆก็ดีหมดนะทุกพันธุ์นะครับเป็นกระทกรก วิธีกินก็คือจิ้ม กาแฟ พวกใครมา อ๋อ อร่อยมากเลยขอบคุณเจ๊หยัดมากนะครับที่ แบ่ง ปาท่องโก๋ <coughs> มาให้รับประทาน กินอร่อยมากเลยฟังเสียงนกสิพี่น้อง บรรยากาศบ้านพี่ดาร์ลิ๊งอ่ะ เสียงนกแล้วก็บรรยากาศเย็น ฝั่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นต้น ขนุนกับต้นมะม่วง ปลูกไว้เพื่ออาศัยร่มเวลาเรามานั่งตอนเช้าเช้าสายๆก็จะได้บรรยากาศ อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องอากาศบริสุทธิ์มากพี่น้องตรงนี้เนื่องจากมันเป็นทุ่งนาเนาะ เป็นทุ่งนาคือมารับบรรยากาศโอโซนมาเต็มๆตื่นเช้าๆมาเนี่ย เห็นไหมเสียงนก เสียงนกทั้งนั้นเลยแล้วก็ มันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับมาเด้อพี่น้องมากิน เอ่อ กาแฟกับ ปาท่องโก๋ด้วยกันเด้อเยอะแยะเลยไม่ไม่ห่วงนะมาทานด้วยกัน แล้วก็ยังมีปิดท้ายด้วยกระทกรกนะครับสาวรสนั่นเอง นั่งฟัง นั่งฟังนกตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากๆเลยนี่แหละเรียกว่า อากาศบริสุทธิ์ที่เราได้มาจากธรรมชาติแท้ๆไม่ต้องมีกลิ่น สารพิษต่างๆมาเจือปนเนาะอืมดีใจดีใจ ดีใจข้ามคืนพี่น้อง ดีใจข้ามคืนตั้งแต่เมื่อวาน ที่ เขาประกาศอะไรอ่ะ ตอนนี้บันทึกเทปฝั่งนี้ไลฟ์สด <laughs> เนี่ยพี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บันทึกเทปลง YouTube ฝั่งนี้ไลฟ์สดจะออกอากาศพร้อมกันแต่อันนั้นออกอากาศที่หลัง <coughs> คอนเทนต์ทำคนเดียวกินคนเดียวก็ต้องพูดคนเดียว <laughs> ไม่มีผู้กำกับไม่มีโปรดิวเซอร์ เอาละเดี๋ยวก็มาทานด้วยกันได้ว่างๆแวะเวียนมาเลยพี่พี่ดาร์ลิ๊งยินดี แบ่งปันความสุข แบ่งปันความสดชื่นจากบรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ มาจากท้องทุ่งนาโดยแท้เลยไม่มีอะไรเจือปน เห็นไหมเสียงนกเสียงกา กินกาแฟเย็นๆ <laughs> เย็นไม่ร้อนด้วย ได้ทั้งสองอย่าง นี่แหละเรียกว่าอะไรที่จะเกิดจากธรรมชาติน่ะ พวกเราก็จะมีความสุขสุขภาพก็จะตามมาด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณย้อนหลังไปเมื่อวานเด้อพี่แพ็คแล้วก็ทีมงาน ทุกแขนงทุกสายเลยนะทุกทุกคนเลยที่ ปลื้มใจเนาะที่พี่น้องเอ่อร่วมกันอย่างแบบเป็นหนึ่งเดียวกันอันหนึ่งอันเดียวกันใจ แน่วแน่หนึ่งเดียวกันสุดท้ายความสำเร็จก็ตามมาขอบคุณจริงๆเด้อพี่น้อง อืม อร่อยมากเลยครับขอบคุณกาแฟ กาแฟตัวเองแก่ขอบคุณปาท่องโก๋ร้านติดดาว นะครับ โอ้โห <laughs> หล่นไปเลย <coughs> อากาศดีมาก อืม กาแฟก็อร่อยแล้วก็ ปาท่องโก๋ก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมัน ว่างๆก็แวะเวียนมาเด้อช่วงนี้ยังอยู่บ้านอยู่ยังไม่ได้ไปไหน มาทานกาแฟกิน เราเราจะทานกาแฟขนมปังปิ้งก็ได้เด้อมีขนมปังปิ้งอยู่ซื้อมาเมื่อวานก็ มานั่งคุยกันนั่งสนทนาเล่นสนนี่นี่อันนี้นี่นี่นี่นมหมดแล้ว ลูกใครมา คนใคร อืม แต่ก็ <coughs> กินเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศดี ฝนคงไม่ตก ฝนคงทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งละมั้ง <coughs> นะครับเนาะ หอมหอมกลิ่นกาแฟแล้วก็ มันลงตัวกับ ปาท่องโก๋ยามเช้าๆนะครับพี่น้องมันก็ทำให้บรรยากาศดี สุขภาพสดใส อืม เนี่ย เสียงนกเนาะ เสียงนกน่ะ <coughs> สมัยแต่ก่อนตรงนี้น่ะเป็นป่าด้วย ป่าธรรมชาติน่ะ ขอกินก่อนเด้ออร่อยมากเลยครับ กินยามเช้าเช้ากาแฟ ก็ช่วงนี้ไร่นาลงนาก็คงจะส่วนใหญ่ก็เสร็จ กันหมดแล้วล่ะก็เหลือเก็บตกบางบางท่านก็ยังคงอาจจะ แปลงไหนมันไม่ขึ้นเนาะเขาก็จะไปเสริมไปดำเพิ่มเติม ให้เสร็จสิ้นนะครับ อืมอร่อยจริงๆเลย เด้อพี่น้องนี่ยังแบ่งอยู่เนี่ย อืม ยังเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วเด้อยังไม่ได้ทานรวมกันนี่แยก อืม แยกกินต่างหาก นะครับ เนี่ยดูสิ ลูกเป่งลูกสวยงามมากทีเดียวครับพี่น้องกระทกรกหรือเสาวรสผลไม้เพื่อสุขภาพนั่นเอง <coughs> ขออนุญาตกินก่อนเนาะ มีอะไรก็ทักท้วงทักทายมาได้เด้อคอมเมนต์มาได้ใต้ ใต้โพสต์น่ะ เงียบสงบดีบรรยากาศดีมาก ตัวนี้ก็ต้นไม้ ต้นขนุนต้นมะม่วง นะครับริมเนี้ย ทีนี้พอ ดวงตะเวนออกมาจากฝั่งกันนี้เนาะฝั่งตะวันออกนะครับ มันก็จะได้อาศัยร่ม ร่มร่มไม้เนี่ย บัง บังไว้ก็ทำให้เกิดความเย็น จากร่มไม้อะนะครับผมส่วนฝั่งตรงข้ามก็คืออย่างอย่างตรงนู้นอ่ะ พอดวงอาทิตย์ ตกไปฝั่งตะวันตกมานะครับ ก็ได้อาศัยร่มไม้จากฝั่งนู้น แผ่เข้ามาทำให้บ้านเราบ้านเราน่ะจะเย็น <coughs> มันจะซอฟความร้อนขึ้นมาน่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายามปลูกต้นไม้ไว้ เยอะๆถ้าพื้นที่เรามีเราก็ปลูกปลูกไว้ต้นไม้ให้มันได้อาศัยร่มไม้ ทำให้เรามีสุขภาพดี ตื่นเช้ามาก็สดใส อืม อร่อย <coughs> อร่อยมากเลยนะครับเด้อมากินด้วยกัน อืม อันนี้ก็อยู่ได้ <coughs> เดี๋ยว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 เมื่อกี้หลานก็ถามว่า งานเกษตร เอองานที่ สุรินทร์น่ะรัชมงรัชมงคลน่ะ เขาเริ่มวันไหนเริ่มแล้วล่ะเขาจัด ตอนนี้ก็จัดแสดงสินค้าอยู่แต่ว่างานงานประกวด วัวน่ะประกวดควายน่ะ มันมีวันไหน เดี๋ยวน่าจะดูให้ บรรยากาศดีมากเลยนั่งกินไปจิบกาแฟไปพี่น้อง สนุกมากเลย เดี๋ยวนะ ฟังเสียงนกก่อน ประชุมอ๋อ สวัสดีนะเขามีเรื่องอะไรกันเหรอครับประชุมที่อำเภออ๋อ ก็ เดี๋ยวนะ เข้าไปฟัง ไลฟ์ นะกำลังคณะพูดนะบอกให้ อ๋อหลานเขาถามว่ามี <coughs> งานอะไรเหรอมี เอ่อ อ๋อก็จะมีโครงการ เงียบเตอเอาเอามาเอาไม้กวาดด้วยไม้ฝาก อ๋อลืมเมื่อกี้ไปแล้วก็ลืมแวะไปเอาไม้กวาด ลืม เพื่อนฝากไว้ที่บ้าน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อน มากินกาแฟด้วยกันเด้อพี่น้องกินกาแฟกับ ปาท่องโก๋จากร้านสี่ดาวร้านติดดาว อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆรสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวนะจะดูก่อน อ๋อ เริ่มวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับอืมเริ่มเนาะงานเขาเริ่มน่ะ เปิดรับสมัครหกถึงยี่สิบแล้วก็ค่าสมัครตัวละหนึ่งร้อยบาท กรณีกรณีหลังวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าห้าหก กรณี เอ่อหลังวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกห้าอืม จ่ายค่าสมัคร สามพัน บาทติดต่อกับเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างแล้วก็จะมี วันที่ยี่สิบเก้าอเมริกันบรามันเพศเมียนะครับแล้วก็ ซาโรเลเพศเมียเราก็อ่าน สำเนียงก็ไม่ค่อยจะ <coughs> สันทัดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็โคเนื้อพันธุ์แท้อเมริกันบรามันเพศผู้ ส่วนวันที่สามสิบก็คือโคพันธุ์เนื้อโคพันธุ์เนื้อแท้ อเมริกันบรามันเพศเมีย นะครับ ไปได้เด้อ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด ควายไทยควายไทยดำเผือกเพศเมีย แล้วก็ควายไทยดำเผือกเพศผู้ เอ่อเก็บคะแนนนะครับ เนี่ยแล้วก็เขาจะมี เงื่อนไขข้อกำหนดบอก <coughs> เขาบอกว่า ข้อปฏิบัติสำหรับการประกวดนะครับ ห้ามกรอกอาหารให้กับสัตว์ บริเวณที่ประกวด ถือเป็นการทุรกรรม ทุรอ๋อไม่ใช่ ถือเป็นการทารุณกรรมสัตว์อืมพูดผิดเมื่อกี้ขอโทษ ห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดง ทำการตรวจปัสสาวะโดย ชุดทดสอบอันนี้ของภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยถนัดด้วยสินะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ไปรับรองว่าปลอดโรคทางระบบสืบพันธุ์ แล้วก็ปลอดสารต้องห้ามที่ใช้กับสัตว์นะครับ สัตว์ที่เข้าประกวดทุกตัวต้องมีประวัติ การได้รับวัคซีน เอฟ เอ็ม ดี นะครับตามที่ระบุไว้ก็มียาวไปหน่อยหนึ่งอ่านไม่ออก <laughs> ผู้จูงสัตว์ประกวดต้องแต่งกายสุภาพและไม่สวมรองเท้าแตะ กฎกติกาเงื่อนไขของเขาเข้า ประกวดนะครับก็คือ ไปชมได้แล้วก็ เนื่องจาก ณ <coughs> วันนั้นน่ะ วัวมาจากหลายแห่งหลายถิ่นที่มากมาย น่าติดตามครับ วัวก็สุขภาพดีโอ้แบบ สวยงาม ทุกตัวเลยที่เคยไปสัมผัสมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นไปที่ จังหวัดนครราชสีมาไปที่ห้วยแถลงพี่น้องเอ้ย มาทั่วประเทศแล้วก็วัวมีแต่ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย สมบูรณ์แบบนะ ต้องพูดนักเล่นวัวนักซื้อวัวเขาจะ ไป ชมนะคะยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเด้อไปเยี่ยมได้ไปเยี่ยมชมได้ไปเที่ยวชมได้เที่ยวงานได้ที่สนามรัชมังโรงเรียนรัชมังคลาวิทยาลัยเนาะรัชมังกีฬารัชมัง รัชมงคลขอโทษทีจะติดไปรัชมังคลาสถานเคยไปเที่ยวที่สนามกีฬา นู่นน่ะกรุงเทพเมื่อสมัยตอนอยู่กรุงเทพก็ติดปากไปอยู่นู่นเนี่ย นะครับก็ ไปชมงานได้เลยเด้อท่านใดที่ว่างเว้นจากภารกิจ ก็สามารถไปเที่ยวงานได้ มี การจำหน่าย สินค้าแล้วก็ จัดรายการสินค้าแสดงสินค้าหลากหลายเยอะแยะจิปาถะเดี๋ยวพี่ดาร์ลิ๊งจะ ไปชมเหมือนกันน่าสนุกนะครับอืมเอาล่ะเดี๋ยวกินต่อก่อนเนาะ